คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย banner ตู้กาชา limited 4.7 ครึ่งแรกเขาก็ออกมาแล้วสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้กาชา limited ที่ว่านี้โดยเน้น 4 ดาวเป็นหลักเผื่อผู้เล่นใหม่ที่กดตู้กาชาแล้วฟลุกได้ 4 ดาวหน้าตู้สิ่งนี้มา แล้ว 4 ดาวสิ่งนั้นมันดีหรือเปล่าวะไม่เป็นการรอช้าผมขอตัดเข้าโฆษณาสัก1 นาทีแล้วเราไปรับชมเนื้อหาคลิปกันเลยครับทำไมเราต้องเติม Richman Shop เพราะเขาเติมง่ายสามารถเติมผ่านเว็บได้แม้เราจะใช้แค่มือถือ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Richman Shop เลื่อนลงมาเจอแล้วเกม Genshin กดเข้าไปเราจะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้ เริ่มต้นการเติมด้วยการเข้าสู่ระบบเลือกช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าสู่หน้าเติมเงินกันเลยครับ คราวนี้เราจะมากรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกวิธีการชำระเงิน ตรงจุดนี้เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางแม้กระทั่งการผ่อนชำระก็สามารถเลือกได้ครับ ถัดมาคือเลือกแพ็กเกจที่สนใจ แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมันจะมีการระบุ coin เอาไว้ นั่นคือ Richman Coin ยิ่งแพ็กเกจไหนจัดโปรโมชั่น coin ที่ได้ก็จะได้มากยิ่งขึ้น แล้ว Richman Coin เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้แทนส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปครับ เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อเข้าสู่หน้าเงื่อนไขการใช้บริการ ตรงจุดนี้เป็นการระบุเงื่อนไขของร้านไว้ว่าเรายอมรับได้หรือไม่ เลื่อนลงมาผมติ๊กตกลงทั้งสองช่อง เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการจ่ายเงินกรณีโอนผ่านธนาคาร ก็เข้าแอปธนาคารแล้วเอา QR code นี้ไปสแกนนะครับ คราวนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งเข้าเกมไป ปรากฏว่าทางร้าน Richman Shop ได้เติมให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ บริการไวปลอดภัยเพราะใช้แค่ UID จะเติมเยอะก็สามารถผ่อนชำระได้มี Richman Coin ให้เก็บสะสมใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งต่อไป บริการคุ้มปลอดภัยขนาดนี้ผมเลยเลือกเติม Richman Shop ครับทำไมผมจึงเลือกพูดแค่ 4 ดาว ก็เพราะ 4 ดาวมันมีแต่ความไม่แน่นอน ถึงแม้เราจะมีการันตีอยู่ในมือ แต่เราก็ไม่สามารถเลือก 4 ดาวที่เราต้องการได้ บวกกับสิ่ง 5 ดาวอะกำไรขาดทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าสิ่ง 5 ดาวสิ่งนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณรักคุณอยากได้สิ่งนั้น ก็เปิดเถอะครับ ความสุขในการเล่นเกมมันก็คือเป้าหมายที่เราเล่นเกมครับ และนี่ก็คือตู้ limited ครึ่งแรกประจำเวอร์ชัน 4.7 ผมเองจะขอเริ่มต้นรีวิวฝั่งตู้ตัวละครก่อน เมื่อเรามองแค่ 4 ดาว ไม่มอง 5 ดาวตัวละครทั้ง 2 ตู้มันเหมือนกัน เริ่มต้นกันด้วยเซตทอตัวละคร 4 ดาวหนอมใหม่ของเกม เป็นตัวละครที่ผมยอมรับเลยว่าผมพูดรีวิวได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ เพราะวันที่ผมทำคลิปนี้นั้นเรามีเฉพาะข้อมูลของน้องเท่านั้น ตัวของเซตทอสณวันทำคลิปยังไม่ได้ลงตู้กาชา แต่จากข้อมูลที่ปรากฏมาตัวละครตัวนี้คือตัว damage หลักธาตุสายฟ้า ที่มีลักษณะเด่นในการทำ damage เป็นการชาร์จโจมตี ชาร์จโจมตีได้ 2 ขั้น ชาร์จโจมตีแบบทะลุทะลวง แถมในสภาวะ ulti การทำ damage หลัก ลักๆของเซตทอสจะอยู่ในลักษณะการโจมตีปกติ แต่ damage การโจมตีในสภาวะนี้จะถือได้ว่าเป็น damage การชาร์จโจมตีครับ ง่ายๆนะครับเซตทอสในสภาวะ ulti การโจมตีปกติในสภาวะนี้จะเป็นการยิงศรสนธยา ซึ่งเจ้าศรที่ว่านี้จะคิด damage เป็นการชาร์จโจมตีขั้นที่ 2 ครับ โอ้แม่เจ้า damage ชาร์จโจมตีในลักษณะการโจมตีปกติ damage องค์รวมมันจะเยอะขนาดไหนวะ เสียดายตรงที่สภาวะ ulti ที่ว่านี้มันมีระยะเวลาคงอยู่ไม่นาน แต่มันก็ถูกต้องแล้วครับ ถ้าเกิดมันนานมันจะไม่ใช่ตัวละคร4ดาว จากที่พูดมาคร่าวๆเซตทอสคือน่าเล่นว่ะ แต่อย่างไรก็ตามต้องรอเข้าจริง จับจริงก่อนถึงจะบอกได้ว่าเซตทอสน่าเล่นขนาดไหนครับ ตัวที่ 2 พ่อบ้านใจกล้าโทมะตัวละคร4ดาว vision ไฟ สังกัดภูมิภาคอินาซึมะ เป็นตัวละครสายเปิดโล่ที่โล่สามารถซ้อนทับกันได้ แถมยังมีความสามารถในการทำ damage ธาตุไฟจากนอกสนาม เมื่อตัวละครที่อยู่ภายใต้สภาวะ ulti ของเขาทำการโจมตีปกติสำหรับในด้านปริมาณ damage นั้นคือมีไว้แค่แปะท่าเฉยๆ ส่วนในเรื่องความหนาของโล่เนื่องจากมันซ้อนทับกันได้ ปริมาณการดูดซับ damage ที่โล่โทมาทำได้องค์รวมแล้วมันอาจจะหนารองลงมาจากคุณปู่จงลี่เลยก็ว่าได้ครับณปัจจุบันพ่อบานโทมะจะถูกใช้งานหลักๆอยู่ 2 นาทีด้วยกัน แน่นอนครับนาทีแรกคือการเปิดโล่ ซึ่งปัจจุบันมันไม่ค่อยจะได้รับความนิยมเท่าไหร่ เนื่องจากโล่กว่าจะหนาต้องทำตามเงื่อนไขให้มันซ้อนทับกันครับ นาทีที่ 2 คือเป็นตัวละครจุดลูกมะเฟือง ใส่หอกรากอนเบน artifact เซตฟาวเวอร์เน้นทำค่าชำนาญท่าสูงสูงโทมะทีมเบ่งบาน เป็นอีกหนึ่งหนทางยอดนิยมในการใช้เล่นโทมะเลยก็ว่าได้ครับ ตัวละครลำดับที่ 3 เทพไฟเบนเน็ตเบนเน็ตตัวละคร4ดาว vision ไฟ สังกัดภูมิภาคมอนสตาร์หนึ่งในมหาเทพ4ดาวที่คุณภาพการใช้งานมันเกิน 5 ดาว หลายๆ คนมองว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละคร 6 ดาว ถ้าเกิดมองจากสิ่งที่เขาให้มามันก็ได้อยู่นะ นอกจากความสามารถด้านการ heal ที่โคตรดี ตัวละครตัวนี้ยังเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครบนสนามได้โคตรเยอะเลยครับ แต่ตัวละครตัวนั้นต้องอยู่ภายใต้วง ulti ของเบนเน็ตนะ ถึงจะสามารถ heal และเพิ่มพลังโจมตีได้ครับ อย่างไรก็ตามเบนเน็ต 40 มันจะมีเงื่อนไขที่น่ารำคาญเล็กๆ น้อยๆอยู่ แต่เงื่อนไขที่ว่านั้นมันจะหมดไปและกลายเป็นมหาเทพไฟคุณภาพเกินดาว เมื่อเราเปิดกลุ่มดาวให้กับเขาแค่ C1 ครับ อีกหนึ่งคำพูดที่ได้ยินกันบ่อย ทุกความสำเร็จมักจะมีเบนเน็ตเสมอสำหรับ ID ใดที่ยังไม่มีตัวละครตัวนี้ ผมแนะนำว่าต้องมีต้องปั้นต้องหานะครับ ไม่ใช่เพื่ออะไรก็เพื่อความสะดวกสบายในการเล่นเกมนี้ที่มากขึ้นครับสำหรับตู้กาชาตัวละคร limited รอบนี้แค่มีเบนเน็ตเข้ามาสำหรับใครที่ยังไม่มีน้องสบู่ถึง 4 ที่ 1 ผมแนะนำให้คุณกดหาน้องเถอะครับ มาในส่วนของตู้อาวุธ limited มองแค่ 4 ดาวไม่มอง 5 ดาวสำหรับตู้รอบนี้อาวุธ limited 4 ดาวมันมีเพียงแค่ชิ้นเดียว หอกเฉพาะทีม Lithic Spear เป็นหอกที่ให้เอฟเฟกให้พลังโจมตีและอัตรา cri ที่สูงมาก เมื่อผู้ใส่หอกนี้เป็นตัวละครหลีเย่และไปอยู่ในทีมที่มีเฉพาะตัวละครหลีเย่ขอเรียนตามตรงนะครับว่าสำหรับหอกเล่มนี้ยิ่งทำเงื่อนไขได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งน่าใช้มากเท่านั้นแต่ในทางกลับกันเงื่อนไขที่ว่านั้นมันกลับเฉพาะทีมเฉพาะภูมิภาคด้วยข้อจำกัดตรงจุดนี้ทำให้หอกด้ามนี้ได้รับความนิยมที่น้อยลงครับสำหรับอาวุธ4ดาว 4 ชิ้นที่เหลือมันจะเป็นอาวุธที่เรามีโอกาสได้รับมาจากการสุ่มในตู้ปกติหรือหลุด rate จากตู้ limited แต่อาวุธ 4 ชิ้นที่ว่านี้มันกลับกลายเป็นของดีที่มีตัวละครยอดนิยมรองรับการใช้งานอยู่ หรืออาวุธบางชิ้นสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายตัวละครเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ The Visit ที่มีออฟรองเป็นความแรง cri แต่หนังสือเล่มนี้มันกลับกลายเป็นหนังสือที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างกาชา เมื่อตัวละครที่ใส่เข้าสู่สนามย้ำอีกครั้งนะครับว่าจังหวะที่ตัวละครที่ใส่เข้าสู่สนาม หนังสือเล่มนี้มันจะสุ่ม buff มาให้ตัวละครตัวนั้น1 buff ซึ่งมีทั้ง buff การเพิ่มพลังโจมตี การเพิ่มค่าชำนาญธาตุและการเพิ่มค่าโบนัสความเสียหายธาตุครับสำหรับเอฟเฟกต์ที่มันสุ่มแบบนี้ damage ที่ออกมามันจะค่อนข้างสวิงแต่ค่าพลังทั้ง 3 มันเป็นค่าพลังที่นักเวทสามารถนำไปใช้งานได้เกือบทุกตัวละครแถมยังมีออฟรองเป็นความแรง cri พวก damage หลักทั้งหลายนี่ยิ้มแก้มปริเลยครับ ชิ้นต่อมาคือธนูสติงเรย์นี่คือธนู4ดาวยอดนิยมของตัวละคร damage นอกสนามชื่อดังอย่างน้องฟิสถึงแม้จะให้ออฟรองเป็นค่าชำนาญธาตุแต่ถ้าเกิดน้องฟิสไปอยู่ในทีมที่ทำปฏิกิริยาธาตุค่าชำนาญธาตุที่ให้มานี่คือได้ใช้ ส่วนเอฟเฟกของธนูคันนี้นั้นง่ายๆเลยครับท่าไม้ตายและ skill ธาตุจะสร้างความเสียหายมากขึ้น สูงสุดที่ขัด 5 คือ 48%ครับไอพวกตัวละครที่เน้น damage จาก skill ธาตุหรือ damage จากท่าไม้ตาย และให้ดีทีมที่ตัวละครตัวนั้นอยู่เป็นทีมที่เน้นทำปฏิกิริยาธาตุธนูสติงเรดอาจจะเป็นธนู4ดาวที่ตอบโจทย์ตัวละครตัวนั้นในทีมนั้นได้มากที่สุดแล้วครับ ส่วนอีก 2 เล่มที่เหลือเขาเป็นอาวุธที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน เป็นอาวุธ 2 ชิ้นที่พูดได้เลยว่ามันอาจจะกลบจุดอ่อน หรือเป็นอาวุธที่เพิ่ม mechanic การเล่นให้มันมี volume ที่มากขึ้น เพราะอาวุธ 2 ชิ้นนี้มันมีเอฟเฟกต์เหมือนกัน คือเปิดโอกาสให้ตัวละครที่ใส่สามารถใช้ skill ธาตุได้ 2 ครั้งครับสำหรับบางตัวละครการใช้ skill ธาตุได้ 2 ครั้งนี้มันคือการเติมเต็ม หรือทำให้ damage ภาพรวมของตัวละครตัวนั้นมันมีมากขึ้น ไอ้พวกตัวละครที่มี cooldown skill ธาตุค่อนข้างนาน อย่างเช่นน้องชีฉีการกด skill ธาตุได้ 2 ครั้ง มันจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้มากพอสมควร หรือในบางตัวละครที่มีปัญหาด้านฟื้นฟูพลังงาน ดาบทั้งสองเล่มนี้มันให้ออฟรองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่แล้ว และการกด skill ธาตุได้ 2 ครั้ง มันก็หมายถึงสามารถสร้างอนุธาตุได้ 2 ครั้งเช่นกัน หรือในบางตัวละครการปล่อย skill ธาตุที่สามารถสร้าง damage แรงๆได้ 2 ครั้ง ยกตัวอย่างเช่น การสวนกลับขั้นที่ 3 ของเจไปโต Damage องค์รวมของตัวละครตัวนั้น หรือทีมทีมนั้นมันก็จะมากขึ้นด้วยครับสำหรับดาบเล็กและดาบใหญ่ Sacrificial นั้นยิ่งเราขัดสูงก็ยิ่งดี โอกาสที่เราจะกด skill ธาตุได้ครั้งที่ 2 นั้นมันจะเพิ่มสูงขึ้น และมี cooldown การเกิดเอฟเฟกต์นี้น้อยลง แต่อย่างไรก็ตาม skill ธาตุของผู้ใช้ดาบเหล่านี้ต้องสร้างความเสียหายได้ และผู้ใช้ต้องยืนอยู่บนสนามด้วยเท่านั้น ไม่เช่นนั้นจะไม่มีโอกาสกด skill ธาตุได้ครั้งที่ 2 ครับสำหรับตู้อาวุธรอบนี้มองแค่4ดาวไม่มอง 5 ดาว ในมุมมองของคนที่เล่นมานานเล่นมา 3 ปีกว่าแล้ว คืออาวุธทั้ง 4 ชิ้นไอข้อจำกัดน้อยๆเรามีหมดแล้วมีขัด 5 2 เล่ม 3 เล่มก็แล้วสำหรับมือเก่าที่เล่นมานานมองแค่ 4 ดาวรอบนี้มันไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่เต็ม 10 จะอยู่ที่ประมาณ 5-6 คะแนน แต่ถ้าเกิดมองในมุมมองมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นาน 4 ดาวหน้าปกตู้อาวุธรอบนี้ ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนหักคะแนนจากหอกเฉพาะถิ่นสัก 2 คะแนน เพราะหอกดามนั้นจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพมันจำกัดจริงๆ ส่วนของตู้ตัวละครมองแค่ 4 ดาวไม่มอง 5 ดาวสำหรับมือเก่าที่เล่นมานานมันมีตัวละครให้ลองใหม่อยู่ นอกเหนือจากนั้นมันก็เป็นตัวละครที่เราอาจจะมีดาวครบกันอยู่แล้ว แต่ในมุมมองของมือใหม่เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นาน ถ้าเกิดคุณไม่มีเบนเน็ต4ที่ 1สำหรับตู้นี้ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 เพราะโทมะในสายตาผมมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เซตทอสเราก็ยังไม่รู้มันเก่งขนาดไหน พูดตามตรงเลยว่าถ้าเกิดไม่มีเบนเน็ตมาแบกตู้นี้ คะแนนตู้นี้ณตอนทำคลิปนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 คะแนนแถวนั้นแหละครับ แล้วคุณล่ะครับจะกดหาตัวละครหรืออาวุธชิ้นไหนกันบ้าง เล็ง 5 ดาวหรือ 4 ดาวชิ้นไหนอยู่ สามารถมาพูดคุยกันบอกเล่าประสบการณ์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป พูดแบบงงงงวยงวยไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ